มันมันดูยังไงสังเกตยังไงขนุนสมบูรณ์
สังเกตดูใบใบ
เออ
ใบหนา
ใบหนา
แล้วเขียวเข้ม
เขียวเข้ม
ครับ
อืมครับ นั่นนี่คือใช้ควิกกันนะบอกใบหนาและเขียวเข้ม แล้วแล้วที่ว่าไอ้ถ้าเกิดหน้าแล้งขนุนมันจะมีปัญหาอะไร
หน้าแล้ง
อ่าที่ที่ว่ามันจะไม่สมบูรณ์หรือมันยังไงนะ
ปัญหาคือเราไม่ได้ตัดออก
ถ้าไม่ไม่ใช้สมแดงนะมันจะออกใบแดงๆแล้ว
เรียบร้อย เพราะยังไงหน้านี้มันต้องแต่งออกให้
อ๋อ
นี่มันสมบูรณ์แล้วนะ
เรียบร้อย ลมแรง
ธรรมดาใบจะไม่เป็นแบบนี้นะ
อืม อืม
มันจะโรยลาวันนี้ใช้ตัวนี้ไปรู้สึกอืมแปลกทีนี้
อืม
ดีขึ้น
โอ้ครับพี่ก็บอกว่าอันนี้ที่เรามาวันนี้เนี่ยคือวันที่สิบเจ็ดมีนา
ครับ
ถือว่าอากาศเริ่มร้อนแล้วเนาะพี่เนาะ ครับเริ่มร้อนแล้วอ๋อถ้าเกิดปกติเนี่ยใบมันจะแดงๆจะร่วงใช่ไหม
ร้อนแล้วครับ ครับใบใบมันไม่โต
ใช่ใบแดง
อ๋อ
แบบนี้
มันเหมือนเชื้อราเหมือนอะไร
อืม อ๋อแต่พอใช้พริกแล้วมันไม่ค่อยเป็นใช่ไหมพี่กฤษณา
ไม่ไม่ไม่ค่อยเป็น
อ๋อครับ
แล้วลูกออกดีมากตัด ยังตัดอยู่ทุกวันนี้ยังตัดอ่อนตัดทั้งปี
อ่า <laughs>
ตัดอ่อนทั้งปีขายทั้งปี
เออ
ปีนี้
เออครับ เออใช่ไหมเออครับ
อ่า
คืออย่างเงี้ยมันจะออกเยอะมาก
อืมครับกล้องกล้องลองแพนดูนะเยอะเลยครับพี่ก็บอกออกตลอดเลยพี่กระซิบนิดนึงได้ไหมถามเนาะไม่ได้ว่าไปว่าเออฝั่งตรงนู้นใช่ของพี่ไหม
ออกตลอดเลยครับเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
แล้วเขาได้ใช้สมแดงเราไหม
ฝั่ง เขาไม่ได้ใช้ครับ
อ๋อครับด้านหลังครับกล้องแพนไปหน่อยครับ
ตรงนี้ไม่ได้ใช้
อ่า แล้วเราดูต่างกันเยอะไหมพี่ว่าเท่าที่ดูด้วยสายตาเราคนทำเกษตรด้วยกันเนี่ย
ลูกสีมันไม่เหมือนฝั่งนี้นะ
อืม พันธุ์เดียวกันไหม
อันเดียวกันครับ
กล้องกล้องเราซูมที่ลูกขนุนดิ อ่าฝั่งนู้นไม่ได้ใช้สมแดง ครับ นะแล้วก็ไปดูจากใบพี่ว่าเป็นยังไงมั้ง ดูจากต้นดูจากใบอายุเท่ากันไหม
ใบ อายุน้อยกว่า
น้อยกว่าเรา
น้อยกว่าปีนึง
อืม
ช้ากว่าของเราปี
ใช่ไหมครับของเราแปดตรงก็ต้องเจ็ดใช่ไหม
ใช่
เออแต่ดูลูกนี้ก็แตกต่างจริงเนาะ
ไปนอกไปได้เลยคน
เอ๊ะ เออ
ไม่ได้ไปนอกนะตัดให้ตลาดบ้านเราทั้งนั้นเลย
อืม
ธรรมดาเขาฝากต้นปีฝากความไปแต่ปีนี้ไม่ได้
อืม
ไม่ได้ไปช่วงนี้
ครับ
เข้าสีไอ้น้องจอกสีเมืองไว้นู่น
โอ้คืออันนู้นคือไม่ได้ใช้สมแดงเราเลย
ไม่
นะส่งบ้านเราอย่างเดียว
ไม่ได้ใช้
โอ้ครับ
โสมแดงรู้จักไม่รู้จน
โสมแดง รู้จักไม่รู้จน
ใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี
ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดี เย้